สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับรายการสานฝันปันสุขกุลสตรีราชินีบนอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับในสัปดาห์ที่ 8 นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลสำคัญและวันสำคัญของโรงเรียนราชินีบนกันค่ะ บุคคลสำคัญของโรงเรียนราชินีบน สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้า สมเด็จพระราชปิตุฉาเจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร หม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุล หม่อมเจ้าวงทิพสุดาเทวกุล และหม่อมเจ้าสมรศรีโสภาเทวกุล บุคคลสำคัญที่ได้กล่าวถึงนี้นะคะ ก็ทำให้เรามีวันสำคัญของโรงเรียนดังนี้คือ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ คือวันทูลกระหม่อม วันที่ 19 กุมภาพันธ์ คือวันพิจิตรจิราภา วันที่ 12 พฤศจิกายน คือวันวงทิพสุดา วันที่ 5 มิถุนายน คือวันสมรศรีโสภา วันที่ 17 พฤษภาคม คือวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียน และวันที่ 17 ธันวาคม คือวันบำเพ็ญพระราชกุศล สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า เทิดพระเกียรติก้องเกริกล่าเจ้าฟ้าแก้ว พระไทยงามเพลิดแพร้วพรมผืนล่า ถึง 15 กุมภาพันธ์วันเจ้าฟ้า พระดำรินำวิชาสถาบัน องค์เจ้าฟ้าวลัยในดวงจิต ทรงสถิตณชั้นฟ้านภาสวรรค์ ครูนักเรียนเพียรสืบสานนานนิรันดร์ มุ่งสร้างสรรค์มั่นภักดีมีจรรยา ทรงเป็นมิ่งขวัญล้ำนำศิลปศาสตร์ นบพระบาทพระราชปิตุฉา ซึ้งพระคุณทรงเกื้อหนุนอุ่นเมตตา แหล่งศึกษาราชินีบนสร้างคนดี พระกรุณาตราตรึงจิตศิษย์ทุกเมื่อ ทรงก่อเกื้อเพื่อปรัชญาสง่าศรี สนองพระคุณบังคมคันพระพันปี ผดุงเกียรติสดุดีสตรีไทย พิกุลแก้วหอมระรินกลิ่นกำจร พระดำรัสประภัสสรสถิตสมัย ความรู้คู่คุณธรรมนำผองไทย เทิดดำรงคงมั่นไว้ในกมล ค่ะและเนื่องในโอกาสนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้นะคะ คุณครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับวันสำคัญของโรงเรียนราชินีบนนะคะ ก็คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ หรือที่เราเรียกว่าวันทูลกระหม่อมนะคะ ก็คือวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระราชปิตุฉาเจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรนะคะ ซึ่งพระองค์ก็คือผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนราชินีบนนั่นเองค่ะ พระราชประวัติของสมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสรินธร วันประสูติพระองค์นั้นประสูติเมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2427 เป็นพระราชธิดาลำดับที่ 43 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงเป็นขนิษฐาร่วมพระราชมารดาของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร มกุฎราชกุมารพระองค์แรกของสยาม และเป็นเชษฐภคินีของสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ดังนั้นคำว่าพระราชปิตุจฉาที่นำหน้าพระนามของพระองค์นั้นจึงหมายถึงเป็นป้าของพระเจ้าแผ่นดินนั่นเอง เมื่อมีพระชนครบ1 เดือน ได้มีพระราชพิธีสมโภชเดือน ณ พระตำหนักสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาบรมราชเทวี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์นรินทรเทพยกุมารี ซึ่งชาววังในสมัยนั้นออกพระนามว่า ทูลกระหม่อมฟ้าหญิง บางก็ถูกออกพระนามว่า ทูลกระหม่อมหญิงแหม่ม เนื่องจากทรงไว้พระเกศายาวประบ่าตั้งแต่ทรงพระเยาว์ กับทรงมีพระพักตร์คล้ายกับชาวตะวันตก และโปรดฉลองพระองค์อย่างสตรีตะวันตก ต่อมาสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงสูญเสียพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ในพุทธศักราช 2430 ทรงปรารภจะมีพระราชธิดา จึงทรงขอประทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์นรินทรเทพยกุมารี จากสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี ให้เป็นพระราชธิดาในปลายปีพุทธศักราช 2431 โดยมีนางจันชูโตเป็นพระพี่เลี้ยง เบื้องต้นทรงได้รับการศึกษาจากโรงเรียนราชกุมารีที่ตั้งอยู่ในพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เบื้องต้นทรงได้รับการศึกษาจากโรงเรียนราชกุมารีที่ตั้งอยู่ในพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เมื่อมีพระชนได้ 12 พระชันษา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งการพระราชพิธีโสกัน พระราชทานพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนามเป็น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์นรินทรเทพยกุมารี ต่อมาในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าวลัยอลงกรณนรินทรเทพยกุมารี กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร และในท้ายที่สุด ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระองค์ได้รับสถาปนาเป็น สมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร สิ่งที่พระองค์ทรงสนพระทัยเป็นพิเศษคือการเย็บปักถักร้อย ทรงทำผ้ารองจาน ผ้ารองแก้ว เสื้อกันหนาว หรือไม่ก็ทรงร้อยดอกไม้ ทรงจัดดอกไม้ในแจกัน และทรงพระอักษร บางคราวจะทรงเล่นเกม เช่น หมากฮอส สกาลูโต ผสมอักษรอังกฤษเป็นคำ ทรงเลือกแต่งฉลองพระองค์ซึ่งมีสีสันสวยงาม ทั้งนี้พระองค์โปรดฉลองพระองค์แบบกระโปรง และตัดพระเกศาอย่างชาวตะวันตก ทั้งยังทรงเป็นผู้ริเริ่มการนุ่งผ้าถุงเป็นพระองค์แรกอีกด้วย ทรงโปรดการอ่านหนังสือในทุกๆวัน จะทรงพระอักษรในช่วงบ่าย บางคราวพระพี่เลี้ยงจันจะนำหนังสือที่ทรงอยู่ไปซ่อนเพื่อที่จะทำให้พระองค์นั้นได้บรรทมบ้าง แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะพระองค์จะทรงเล่มอื่นต่อไป หรือไม่ก็จะทรงหาหนังสือนั้นจนพบ เกี่ยวกับการอ่านหนังสือของพระองค์นั้น พระองค์เคยรับสั่งกับข้าหลวงว่า ถ้าเกิดไฟไหม้ไม่ต้องเก็บเครื่องเพชรนะ ให้เก็บหนังสือก่อน เจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์เป็นพระราชธิดาเพียงพระองค์เดียวของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี ที่ยังทรงพระชนอยู่ แต่พระองค์ก็มีพระโรคคือ พระวักกะพิการเรื้อรัง หรือว่าไตพิการเรื้อรัง เคยเสด็จไปทรงรับการผ่าตัดที่ต่างประเทศถึง2 ครั้ง และมีพระราชดำริจะเสด็จไปสิ้นพระชนม์ที่ต่างประเทศเสีย เพื่อมิให้พระชนนีต้องวิตกกังวลหรือยุ่งยากพระทัย แต่พระองค์ได้เสด็จกลับประเทศไทย เพราะทรงทราบข่าวการประชวรของพระชนนี และพระอาการพระองค์นั้นกลับกำเริบขึ้น จนในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 พระองค์ทรงมีพระอาการหนักมากจนน่ากังวล ต่อมา พระองค์ได้สิ้นพระชนม์ที่วังคันธวาสถนนวิทยุ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 เวลา 23:15 น.ด้วยพระอาการสงบ ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของพระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชบริพาร ตลอดจนผู้ใกล้ชิด นับเป็นพระราชธิดาองค์สุดท้ายของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีที่สิ้นพระชนม์ ในด้านการศึกษานั้น หลังจากทรงได้รับการศึกษาที่โรงเรียนราชกุมารีซึ่งตั้งอยู่ณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ตั้งแต่ทรงพระเยาว์แล้ว ทรงได้รับการอบรมตามประเพณี ทรงศึกษาเล่าเรียนจนแตกฉานในภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ทั้งภาษาอังกฤษและฝรั่งเศส โปรดทรงพระอักษรอยู่เนืองนิตย์ จึงทำให้ทรงมีความคิดเห็นที่กว้างไกล พระเมตตาที่มีต่อโรงเรียนราชินีและโรงเรียนราชินีบน เมื่อสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถองค์ผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนราชินีเสด็จสวรรคต โรงเรียนราชินีต้องประสบกับปัญหาทางด้านการเงินเรื่อยมา เมื่อความทราบถึงพระองค์ก็ได้ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์พิการโรงเรียนราชินีจนตลอดพระชนชีพ รวมทั้งพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ ตั้งเป็นงบประมาณให้ใช้ในการซ่อมแซมและก่อสร้างโรงเรียนให้ทันสมัยขึ้น พร้อมทั้งเสด็จมาประทานรางวัลและประกาศนียบัตรแก่นักเรียนทุกๆปี พระองค์เสด็จตรวจอาคารเรียน ห้องครัว ตลอดจนห้องน้ำ เพื่อทรงดูสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน และเมื่อสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ก็จะทรงแก้ไขในทันที เกี่ยวกับด้านหลักสูตรของการศึกษา ทรงเน้นว่านักเรียนชั้นประถมต้องเรียนนาฏศิลป์ไทยเพื่อให้เกิดความซาบซึ้งในวัฒนธรรมไทย โปรดให้ทางโรงเรียนอบรมและรักษาวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยไว้อย่างเคร่งครัด เมื่อเรียนสูงขึ้น จะมีครูชาวต่างประเทศมาสอนภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักเรียนเกิดความชำนาญในการออกเสียง ตลอดจนสามารถพูดโต้ตอบได้ ทรงห่วงใยในสุขภาพของนักเรียน โดยส่งให้แพทย์เข้ามาตรวจสุขภาพของนักเรียนเป็นประจำทุกปี สำหรับเครื่องแต่งกายชุดพละศึกษาของนักเรียนโรงเรียนราชินีและราชินีบน ทรงออกแบบด้วยพระองค์เอง เพื่อจะได้สะดวกในการเรียน และครูที่สอนวิชาพละศึกษาทรงเน้นว่า ควรจะเป็นครูผู้หญิง นอกจากนี้ยังพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์สำหรับการศึกษาของบุตรข้าราชบริพาร ทั้งที่เรียนในประเทศและต่างประเทศอีกด้วย พระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ทรงพระราชทานกำเนิดโรงเรียนราชินีบนขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และทรงอุทิศพระกุศล ถวายสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถที่ทรงอุปการะเลี้ยงดูพระองค์ตั้งแต่เยาว์วัย สมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรจึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวราชินีบนทุกคน ต่อมาในทุกปีโรงเรียนจะทำพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ มีการวางพวงมาลาดอกไม้สดหน้าพระอนุสาวรีย์ โดยเป็นพวงมาลาที่มาจากแผนกต่างๆในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นประถมวัย ประถมศึกษา มัธยมต้น มัธยมปลาย และฝ่ายสนับสนุนการสอนรวมทั้งสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนราชินีบน ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่พระองค์มีต่อโรงเรียนราชินีบนเสมอมา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2564 เกิดสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ทางโรงเรียนไม่สามารถจะให้นักเรียนมาเรียนได้เนื่องจากมีภาวะโรคระบาด แต่ทางโรงเรียนก็ยังมีการจัดงานพิธีเพื่อบำเพ็ญพระกุศลแด่พระองค์อยู่เสมอ ตามปกติแล้วในวันทูลกระหม่อม ทุกๆคนซึ่งเป็นผู้บริหารหรือคุณครูทุกท่านในโรงเรียนจะสวมเครื่องแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยสีเขียว ส่วนครูชายจะสวมเนคไทสีเขียว ตามวันพุธซึ่งเป็นวันประสูติของพระองค์ ส่วนกิจกรรมของนักเรียนในภาวะปกตินั้น นักเรียนแต่ละระดับชั้น จะส่งตัวแทนเพื่อมาถวายพวงมาลัยดอกไม้สด หน้าพระอนุสาวรีย์ และร่วมกันถ่ายภาพ เพื่อเป็นการระลึกถึงวันที่พระองค์ได้สิ้นพระชนม์ ในช่วงบ่ายมีพิธีรับบัตรเชิดชูเกียรติณหอประชุมวลัยอลงกรณ์ โดยมีท่านประธานในพิธีคือ หม่อมราชวงศ์จักรรดิจิตรพงศ์หรือหม่อมหลวงประทินทิพย์นาครทรรพ ซึ่งเป็นผู้แทนจากราชินีมูลนิธิ นักเรียนทุกคนที่ได้รับบัตรเชิดชูเกียรติ คือนักเรียนที่มีผลงานดีเด่นทางด้านการเรียน อย่างเช่นผู้ที่ได้รับ คะแนนสูงสุดในแต่ละระดับชั้น รวมทั้งนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านกีฬา ดนตรี และศิลปะ ซึ่งได้ไปแข่งขันทั้งในและนอกโรงเรียน ทั้งนี้นักเรียนที่มีความสามารถทางด้านกีฬาระดับประเทศ เช่น ได้เป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติ จะได้รับเสื้อสามารถ ซึ่งผู้ปกครองจะเป็นผู้สวมให้ในวันที่มีพิธีอีกด้วยค่ะ หลังจากได้รับชมพระราชประวัติของสมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสุรินทรเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนนะคะก็จะน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อโรงเรียนราชินีบน ในทุกวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ เราก็จะระลึกถึงวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระองค์ค่ะ และในสัปดาห์ถัดไปนะคะ เราจะกล่าวถึง หม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุลนะคะ อดีตท่านผู้จัดการโรงเรียนและก็อาจารย์ใหญ่โรงเรียนราชินีบนค่ะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์ที่ 9 ค่ะ ในวันนี้นะคะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ